สำหรับท่านที่พ่นไประยะหนึ่งแล้วปืนพ่นไม่ค่อยออกนะคะ ให้เช็คตามนี้นะคะ หนึ่ง ให้เช็ครูหัวปืน ถ้ารูหัวปืนมันสึกใหญ่มากๆให้เปลี่ยนหัวปืนใหม่นะคะ เพราะว่าถ้ารูหัวปืนใหญ่จะไม่มีแรงอัดแรงดันจะพ่นไม่ดีค่ะ สอง คือให้ทำการเป่าลมย้อนเข้าไปในสายดูดทรายนะคะ เพื่อไล่ทรายชื้นๆหรือสิ่งอุดตันออก เป่าจนกว่าทรายจะพุ่งขึ้นที่ก้นตู้นะคะ ถึงจะพ่นออกดี ถ้าทำแล้วทรายก็ยังไม่ค่อยออกอีก เราจะทำการปรับแกนปืนค่ะ ก็ให้เอาประแจนะคะ ขันน็อตหกเหลี่ยมที่อยู่หลังปืนออก แล้วทำการดึงแกนปืนออก แต่จริงๆแล้วถ้าปืนใช้แล้วเนี่ยมันจะดึงไม่ค่อยออกเพราะมันติดทรายอยู่ ก็ให้เอาหัวปืนเก่าเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาค้อนตีเพื่อให้แกนปืนมันหลุดออกนะคะ อ่า เช็คดูว่าตรงท่อสีส้มตรงที่ชี้นะคะ มันทะลุไหม ถ้ามันทะลุก็คือเปลี่ยนแกนปืนใหม่ เพราะว่าแกนปืนสึก ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ถ้ามันไม่ มันไม่เป็นอะไรก็ให้ประกอบเข้าไปอย่างเดิมนะคะ แล้วเอาปืนเข้าไปทำการพ่นทรายในตู้ โดยยังไม่ล็อกน็อตที่อยู่หลังปืนนะคะ ทำการพ่นทรายแล้วก็เลื่อนแกนปืนออกมาทีละนิดทีละนิด จุดไหนที่ทรายออกแรงที่สุด ก็เอาน็อตหกเหลี่ยมล็อกตรงจุดนั้น อย่าดันแกนปืนเข้าไปจนชิดหัวปืนนะคะ มันจะไม่มีระยะห่าง มันจะพ่นไม่ออก เท่านี้ค่ะ